ทั้งเสื้อผ้า แล้วก็รองเท้า ของไบเบิล คุณทอย แล้วก็ต้นโอ๊ก แล้วผมก็ได้ตรวจสอบโทรศัพท์ของเหมือนดาว พบว่ามีการคุยไลน์กับสัตย์ศรีวิมล บอกว่าจะส่งหลักฐานทั้งหมดให้ครับ
กล้าหักหลังกูเหรอ
พ่อ ทำไมเสื้อผ้ากับรองเท้ามีแค่2ชุดอะ ไม่มีของไบเบิล
ถอย ไป
เฮ้ยจับ พ่อ ตัดหมามึงทรยศพ่อกูเหรอ
ไอ้ชนินกับอีสิตราใช่ไหม ที่จ้างให้พวกมึงหักหลังกูฮะ พวกมันจ้างพวกมึงเท่าไหร่ กูให้เพิ่มอีก10 เท่า
ไม่มีประโยชน์หรอกพี่โกศินทร์ เจ้าสัวอย่างพี่เนี่ย ก็ให้ได้แค่เงิน แต่ซอซอยอย่างผมเนี่ย ให้ได้ทั้งเงิน ยศ แล้วก็ตำแหน่ง
เฮียชนิน ทำแบบนี้ทำไมวะ นึกว่าผมรักพ่อกูเหมือนพี่ไง
อย่านะมึง
พลอยบอกว่าไบเบิลเป็นเพื่อนรักไม่ใช่เหรอ งั้นก็ ทำเพื่อเพื่อนสักครั้งนะ เสียสละ เพื่อให้ไบเบิลรอด
ถ้าลูกกูไม่รอด มึงก็อย่าฝันเลยว่าลูกมึงจะรอด
ตารู้อยู่แล้ว ว่าพี่ไม่ยอมแน่ ถึงได้พาพี่กับทอยมาที่นี่ค่ะ ศศิวิมลพบรอยเท้า3 รอยบนศพ กันที ทอย แล้วก็ต้นโอ ฆาตกร3 คนพอดีเลย เป็นไงคะพี่ แผนของตาเป็นขั้นเป็นตอนดีไหมคะ ทีนี้ช่วยบอกตาทีนะคะว่าระหว่างตากับเหมือนดาว ผู้หญิงที่พี่เลือกไว้ข้างตัวเนี่ย ใครเก่งกว่ากัน
สิตรา กูไม่นึกเลย ว่าคนที่กูรักเหมือนน้องชาย จะทำกับกูแบบนี้
นี่ อย่าเสียใจไปเลยพี่ ผมเองก็ทำเหมือนกับคนปกติทั่วไปที่ต้องคอยปกป้องลูก ปกป้องตัวเอง และผลประโยชน์ของครอบครัว โดยที่ผมไม่ต้องแคร์ความรู้สึกของคนอื่นเนี่ย
มึงจำคำกูไว้นะ ถ้ามึงยังเชื่อไอ้งูพิษอย่างสีตรานะ วันหนึ่ง มันจะแหวงกัดมึง
โอเคพี่ ผมจะจำ คำพูดของพี่เนี่ย มันจะถูกหรือผิด วันหนึ่งผมก็คงได้รู้ แต่น่าเสียดายนะ ที่พี่จะไม่ได้อยู่ดูว่าตัวเอง ถูกหรือเปล่า
ได้ มึงจะทำอะไรกูก็ได้ แต่กูขอร้อง ปล่อยลูกกูไป
พ่อไอ้เฮียชนินอย่าทำพ่อกูดิกูจ่ายให้มึงเป็นฮีโร่ช่วงมึงไม่โคตรเจ๋ง มึงไม่พ่อไอ้ตอกเลยไอ้เฮีย ไหวกู
โอเคด่าอามาเลยด่าเข้ามา อาไม่ได้โกรธทอยเลยด้วยซ้ำนะ อาจจะเป็นต้องทำ ตายซะ เพื่อให้ไบเบิลรอด
ใจเรามันเป็นเพียงแต่เนื้อแค่ก้อนหนึ่งมันจึงมีเวลาจะอ่อนแอ
สมัคร oneD พรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย